สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงการทดลองนะครับในกิจกรรมที่ สี่จุดสอง เพื่อที่จะศึกษาปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับในกิจกรรมที่ สี่จุดหนึ่ง ก็ได้สรุปไปแล้วนะครับว่าตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ย นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี นะครับสำหรับกิจกรรมที่ สี่จุดสอง เราคงจะได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่ามีปัจจัยอื่นๆอีกหรือไม่ที่ส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับซึ่งในการทดลองที่ สี่จุดสอง นี้นะครับมีจุดประสงค์เพื่อให้ พวกเรานะครับได้ศึกษาผลของความเข้มข้นอุณหภูมิและพื้นที่ผิว นะครับ ของสารตั้งต้นที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างกรดไฮโดรคลอริกกับหินปูน นะครับซึ่งใน รายงานนะครับการทดลองฉบับนี้นะครับก็มีการเขียนกำหนดตัววัสดุอุปกรณ์และก็สารเคมีรวมถึงวิธีการในการทดลองนะครับซึ่งก็ลองชวนให้ นักเรียนทุกคนนะครับลองไป สรุปนะครับว่าในขั้นตอนการทดลองนั้นเนี่ยทำให้เราจะต้องใส่ นะครับสารอะไรบ้างลงไปในบีกเกอร์ไหนบ้างนะครับปริมาณเท่าไหร่ นะครับซึ่งในแบบฝึกหัดนี้ก็จะได้ให้นักเรียนได้เขียน นะครับว่าบีกเกอร์ที่ที่หนึ่ง สอง สาม และสี่จะต้องเติมอะไรลงไปบ้าง นะครับซึ่งเมื่ออ่านแล้วนะครับก็ได้ผลสรุปนะครับออกมาว่าในบีกเกอร์ที่หนึ่งนะครับเราจะเติมผง หินปูนลงไปนะผงแคลเซียมคาร์บอเนตลงไป นะครับมวล ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม นะครับแล้วก็เติม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับของกรดไฮโดรคลอริกลงไป ห้ามิลลิลิตร นะครับส่วน บีกเกอร์ที่สองนะครับมีการเติมผงแคลเซียมคาร์บอเนตลงไป ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมเหมือนกัน นะครับแล้วก็เติม ไฮโดรคลอริก acid ที่ความเข้มข้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับปริมาตร ห้า มิลลิลิตรนะครับ ห้ามิลลิลิตร นะครับในบีกเกอร์ที่สาม นะครับเติมแคลเซียมคาร์บอเนต นะครับที่เป็นผงลงไป ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม กับไฮโดรคลอริกที่ความเข้มข้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับปริมาตร ห้ามิลลิลิตร เหมือนกันนะครับแต่ที่บีกเกอร์ที่สามนี้นะครับทำปฏิกิริยาที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส ส่วนบีกเกอร์อื่นๆก็คือทำที่อุณหภูมิห้องทั่วไป นะครับ บีกเกอร์ที่สี่นะครับก็มีการเติม เม็ดนะครับเป็นลักษณะเป็นเม็ดเป็นเกล็ดนะครับแคลเซียมคาร์บอเนตลงไป ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม แล้วก็เติมไฮโดรคลอริก acid ที่ <coughs> ความเข้มข้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับลงไปปริมาตร ห้ามิลลิลิตร เหมือนกัน นะครับ ดังนั้น การออกแบบการทดลองนะครับ เราก็คงจะมาชวนคิดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตัวแปรต้น ตัวแปรตาม แล้วก็ตัวแปรควบคุม นะครับสำหรับตัวแปรต้นนะครับ ก็ สิ่งที่กำหนดให้แตกต่างกันเราศึกษาอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น ตัวแปรต้นของเราก็จะมีเรื่องของความเข้มข้น เรากำหนดให้ความเข้มข้นของไฮโดรคลอริก acid เนี่ยต่างกัน นะครับ ก็คือในบีเกอร์ที่ หนึ่ง และบีเกอร์ที่สอง นะครับ มีความเข้มข้นต่างกันคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ เราดูที่สภาวะเหมือนกันคือ เอ่อ เราควบคุมตัวแปรนะครับ ให้แคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยเป็นผงเหมือนกัน มวลเท่ากันที่ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมนะครับ เราใช้ไฮโดรคลอริก acid ที่ ห้า มิลลิลิตร เหมือนกัน แต่กำหนดความเข้มข้นให้ต่างกัน ดังนั้นเราเราก็สามารถที่จะเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างความเข้มข้นของไฮโดรคลอริก acid เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยที่สภาวะอื่นๆเราควบคุมให้เหมือนกัน นะครับ นี่ก็คือ การทดลองนะครับ ที่เป็นการทดลองย่อย นะครับ ที่ที่หนึ่งเนาะ ต่อไปเรา ทดสอบตัวแปรต้นอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของอุณหภูมิ นะครับนะตัวแปรต้นอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของอุณหภูมิ นะครับ เราก็จะมาสังเกตที่บีเกอร์ที่สามนะครับ เราใช้ อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส ดังนั้นเราจะต้องไปเทียบกับอะไร นะครับบีเกอร์ที่สามก็จะต้องไปเปรียบเทียบกับบีเกอร์ที่หนึ่ง นะครับ เพื่อให้ conditions อื่นๆเนี่ยเหมือนกันก็คือให้เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตที่เป็นผง ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมเหมือนกัน นะครับ แล้วก็มีความเข้มข้นของไฮโดรคลอริก acid เนี่ยที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ใช้ปริมาณของไฮโดรคลอริก acid เนี่ย ห้า มิลลิลิตร เหมือนกัน แต่ทำการทดลองที่อุณหภูมิต่างกัน ดังนั้นเราก็จะเปรียบเทียบนะครับ หนึ่ง กับ สาม นะครับ เมื่อสักครู่นี้เราเปรียบเทียบ หนึ่ง กับ สอง นะครับ ในการทดลองย่อยเนาะ เพื่อศึกษาความเข้มข้นนะครับ แล้วก็อุณหภูมิ ลำดับต่อไปเป็นเรื่องของการศึกษาพื้นที่ผิวของสารตั้งต้น นะครับ ก็จะต้องเอาบีเกอร์ที่สี่นะครับ เป็นแคลเซียมคาร์บอเนต นะครับ ที่เป็นเม็ด นะครับ ตรงนี้คือจุดที่แตกต่างกันกับการบีเกอร์ที่ หนึ่ง สอง และ สาม แล้วสังเกตว่าเราจะต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะครับ ก็ต้องไปดูว่า condition อื่นๆใดๆที่เหมือนกันเลยกับ บีเกอร์ที่สี่ ที่ไม่ใช่ชั้นพื้นที่ผิวของแคลเซียมคาร์บอเนต นั่นก็คือไปเปรียบเทียบกับบีเกอร์ที่หนึ่งเหมือนกัน นะครับ เพราะ condition อื่นๆก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมเหมือนกัน ความเข้มข้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ weight by volume เหมือนกันนะครับ ปริมาตร ห้า มิลลิลิตร เหมือนกัน นะครับนะดังนั้นตรงนี้เราก็ได้แล้วว่าเวลาที่เราจะไป เก็บผลการทดลองมาแล้วเราจะเอาไปเทียบกับอะไรนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะสังเกตว่าในบีกเกอร์ที่หนึ่งนะครับเป็นบีกเกอร์ที่ถูกเปรียบเทียบกับบีกเกอร์อื่นๆนะครับเราจึงเรียกไอ้ตัวบีกเกอร์ที่หนึ่งได้ว่าเป็นชุดควบคุม นะครับก็คือจะเป็นลักษณะที่ สภาวะมาตรฐานหมดเลยเป็นพื้นฐานของการทดลองให้กับ บีกเกอร์อื่นๆได้นะครับ ต่อไปตัวแปรตามหรือสิ่งที่เรากำลังติดตามศึกษาอยู่นั่นก็คืออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างไฮโดรคลอริก acid กับแคลเซียมคาร์บอเนต เพราะนี้เรากำลังจะศึกษานะครับว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรดีนะครับให้ไฮโดรคลอริก acid กับแคลเซียมคาร์บอเนตทำปฏิกิริยากันซึ่งเมื่อเรากำหนด condition ที่แตกต่างกันปุ๊บเราก็จะได้ข้อความรู้ว่าอะไรบ้างที่จะทำให้ตัวอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างไฮโดรคลอริก acid กับแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยเกิดขึ้นได้ต่างกัน นะครับเนาะหรือว่าเปรียบเทียบกันไปเลยว่าแบบไหนที่ทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีของแคลเซียมคาร์บอเนตกับไฮโดรคลอริก acid เนี่ยเกิดขึ้นได้ดีนะครับนะ ต่อไปตัวแปรควบคุมนะครับก็ จะมีส่วนที่ควบคุมอยู่ก็อย่างเช่นมวลของแคลเซียมคาร์บอเนตเราก็ไปสังเกตดูครับว่ามีจุดใดที่ทุกการทดลองมีเหมือนกันหมดเลย นะครับมามวลของแคลเซียมคาร์บอเนตปริมาตรของไฮโดรคลอริก acid ขนาดบีกเกอร์หรืออื่นๆนะครับที่เรา คิดอย่างละเอียดละออกับการทดลองนี้นะครับทั้งนี้อย่าลืมนะครับว่าการควบคุมตัวแปรต่างๆเนี้ยนะครับก็จะส่งผลต่อ คุณภาพความน่าเชื่อถือของผลการทดลอง นะครับ ต่อไปครับสรุปผลการทดลองนะครับเราก็สรุปได้ว่า ความเข้มข้นอุณหภูมิและพื้นที่ผิวของสารตั้งต้นเนี่ยมีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีจริงๆ นะครับโดยจะส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างไฮโดรคลอริก acid กับแคลเซียมคาร์บอเนต นะครับโดย มีรายละเอียดนะครับดังนี้ก็คือในส่วนของความเข้มข้นของสารตั้งต้นนะครับถ้าสมมุติว่ามีความเข้มข้นของสารตั้งต้น นะครับมากซึ่งในที่นี้เรากำหนดให้ความเข้มข้นของไฮโดรคลอริก acid เนี่ย เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นความเข้มข้นต่างกันเลย นะครับถ้าความเข้มข้นของสารตั้งต้นหรือความเข้มข้นของไฮโดรคลอริก acid ต่างกันที่จะไปเข้าทำปฏิกิริยากันกับแคลเซียมคาร์บอเนต ถ้าความเข้มข้นไฮโดรคลอริกมากอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีก็จะสูง ในทางกลับกันถ้าความเข้มข้นของไฮโดรคลอริก acid น้อยก็จะส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีที่ต่ำ ในขณะที่อุณหภูมิก็ส่งผลเหมือนกันคือถ้ามีอุณหภูมิสูงคือในบีกเกอร์ที่มีอุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส นะครับก็จะมีอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างไฮโดรคลอริก acid กับแคลเซียมคาร์บอเนตได้สูงกว่านะครับบีกเกอร์ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า และพื้นที่ผิวของสารตั้งต้นนะครับว่าพื้นที่ผิวของสารตั้งต้นเนี่ยก็ส่งผลเหมือนกันนะครับโดยถ้าเกิดว่าสารตั้งต้นมีพื้นที่ผิวมาก ก็จะทำให้มีอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับมากด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งในที่นี้เรากำหนดให้ความเข้มข้นของสารตั้งต้นตัวหนึ่งก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตเอ้ยพื้นที่ผิวของสารตั้งต้นตัวหนึ่งก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตโดยเปรียบเทียบกับที่เป็นผงกับที่เป็นเม็ด นะครับโดยเราจะสังเกตเห็นว่าแคลเซียมคาร์บอเนตที่เป็นผงเนี่ยจะมีอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีกับไฮโดรคลอริก acid เนี่ยได้สูงกว่านะครับบีกเกอร์ที่เป็น แคลเซียมคาร์บอเนตที่เป็นเม็ด นะครับเนื่องจากว่าเป็นผงเนี่ยจะมี พื้นที่ผิวเนี่ยมากกว่า ก็เลยทำให้มีอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยสูงกว่า นะครับนี่ก็คือข้อสรุปของการทดลอง ดังนั้นเนี่ยเราจึงจะมา สรุปนะครับว่าในรายวิชานี้นะครับเราศึกษาปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยเราศึกษาอยู่ด้วยกัน สี่ ปัจจัย ปัจจัยที่หนึ่งนะครับครูอาจจะไม่ได้เรียงตามในหนังสือนะครับก็คือพื้นที่ผิวนะครับปัจจัยที่สองก็คือความเข้มข้น ปัจจัยที่สามก็คืออุณหภูมิของสารตั้งต้น ปัจจัยที่สี่ก็คือตัวเร่งปฏิกิริยา นะครับนะซึ่ง ตัวเร่งปฏิกิริยาจะสังเกตได้ว่าเราเนี่ยแยกการทดลองออกไปนะครับเพื่อศึกษาแล้วก็ลงข้อสรุป และเราก็ยังได้ข้อสรุปนะครับแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับว่าบางปฏิกิริยาเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าไม่มีตัวเร่งปฏิกิริยา นะครับเพราะบางปฏิกิริยาเคมีสามารถเกิดขึ้นด้วยตัวเองได้ด้วยอัตราเร็ว ที่ดีอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ต้องไปเพิ่มตัวเร่งปฏิกิริยาเข้าไป นะครับ หรือบางปฏิกิริยาอาจจะ ต้องใช้นะจำเป็นอย่างยิ่งเลย เนื่องจากว่าปฏิกิริยานั้นเกิดขึ้นได้ช้า หรือมักจะไม่เกิดขึ้นในสภาวะทั่วๆไป นะครับและนี่ก็คือปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้เท่านี้นะครับคลิปถัดไปเราจะไปดูแบบฝึกหัดกันนะครับสวัสดีครับ